สวัสดีครับมาแล้วครับผม โหรเก่งกาจจงใจพระครับ พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งกด ซับสไครบ์ กดแชร์กดติดตามกดถูกใจนะครับ แล้วเราก็จะเจอเจอกันที่นี่แหละครับนะฮะ คือตอนนี้แหละครับนะฮะมันก็ ยังยังยังสรุปไม่ลงนะ <laughs> ว่าเราจะฉีดอะไร จะเอาชิโนฟาร์มซีโนแวค หรือจะเอาแอสตราหรือจะเอา ไฟเซอร์โมเดอร์นาอะไรก็ไม่รู้เรื่องนะเอ้า เดี๋ยวจะฉีดไข้มั่งอะไรบ้างเข็มสองเข็มสามเข็มสี่ มันเป็นข่าวให้เรามันเลอะเทอะ ความจริงอะนะถ้าเรามานั่งวิเคราะห์นะฮะ เก็บข้อมูลนะตั้งสติให้ดีนะ ว่าประเทศไทยเนี่ย สองปีเนี่ยเอาปีที่แล้วปีหกสามกับหกสี่เนี่ย ใกล้ละใกล้จะสิ้นปีแล้ว ว่าคนที่ตายเพราะโควิดเท่าไหร่ อ่าเอางี้นะ เพราะเรามีสถิติย้อนหลังอะนะฮะมะเร็งอะ มะเร็งตายนะครับ สถิติเพิ่มขึ้นทุกปีนะ ปีละหกเจ็ดหมื่นคนนะครับมะเร็งนะครับมะเร็งตายเนี่ย ถ้าถัวเฉลี่ยแล้วเท่ากับว่า ตายแปดคนต่อหนึ่งชั่วโมงอะนะ เนี่ยเห็นไหม ไข้หวัดใหญ่ก็เหมือนกัน ไข้หวัดใหญ่ก็ทีที่ผ่านมาใหญ่ๆที่เคยระบาดเลยพวกอะไร เออระบาดหนักอะนะ พวกซาพวกอะไรตรงนั้นนะ ก็ตายตายหนักเหมือนกัน ตายเรียกว่า หนึ่งพันถึงสองพันนะ ต่อวันนะครับนะตอนที่มันระบาดหนักนะฮะตอนที่ยัง ไม่ระวังอะนะมันตาย แล้วที่มันตายเพราะอะไรไหมฮะ มะเร็งนี่ตายเพราะ บุหรี่เหล้า แล้วก็ไม่ออกกำลังกายแน่นอนเลย ใช่ไหมแล้วตอนนี้ที่คนฉีดตายอะไรตายเนี่ย คนที่เขาไม่ได้สังเกตโรคตัวเองประจำตัวนะ บางคนว่าไม่มีโรคประจำตัวโรคมันฝังครับ คือแต่ละคนนี่นะฮะพวกเช่นชอบดูดบุหรี่เอามันแล้วเด็กอ่ะเด็กมันไม่ได้ดูดบุหรี่อ่ะอ้าวนี่เขาลืมไป คนในบ้านอ่ะดูที่ว่าคนในบ้านมีดูดบุหรี่ไหมกี่คน แล้วเด็กมันนอนอยู่กับเบาะใช่ไหม แต่กับเด็กมันเนี่ย นะแล้วก็พ่นควันบุหรี่เต็มบ้านเนี่ยเด็กมันก็สูดเข้าไป ปอดมันก็อ่อนแอแล้วไม่รู้ตัวนี่มันสิ่งแวดล้อมทางนั้น ตอนนี้มันปั่นกระแสโควิดกันจนโอ้โหน่ากลัวเหลือเกินเป็นรายวันเลยนะเพราะอะไร เพราะทุนนิยม เพราะผลประโยชน์ทางธุรกิจนะทำไมเอามันจะได้ขายวัคซีนยังไงแล้ว เดี๋ยวจะมียาพ่นยาฉีดยากินมาอีกคนมันกลัว เพราะว่าอย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวมันนะครับนะผมบอกนะ เนี่ยเนี่ยผมถึงบอกว่ารัฐบาลนี่นะ ที่กล้าเปิดประเทศวันที่หนึ่งตุลานี่นะอิสระเสรีเหมือนเดิมอะใครจะค้าใครจะขายว่าไปเลย ท่องท่องท่องเที่ยวอะไรก็ว่าไปเลยครับให้ทุกคน ดูแลตัวเองนะครับเพราะวัคซีนก็ฉีดกันไปหมดแล้วเกือบครึ่งประเทศอ่ะ คนที่เขาฉีดแล้วสองเข็มสามเข็มก็อาจจะได้ไปเที่ยวไปใช้จ่ายเงินบ้าง ร้านอาหารก็จะได้เปิดเศรษฐกิจการก็จะได้เดินหน้าต่อนะ ตรงนี้แหละครับนะ เปิดไปเลย คนถ้าไม่ดูแลตัวเองนะฮะไม่ป้องกันนะครับเดี๋ยวปล่อยเขา เพราะดวงมันถึงเวลาจะตายนะ แล้วช่วงนี้นะฮะเหมือนที่ผมบอกอะ ดาวมันพักเท่าไหร่พักเยอะแยะ นะ มันพักเนี่ยมันจะเดินแล้ว พักหกเจ็ดแปดดวงเนี่ยไอ้ที่สำคัญก็คือมฤตยู เนปจูนพลูโตเนี่ยสามดวงนี่แหละ มันเกี่ยวกับจิต ช่วงนี้จะมีข่าวใช่ไหม ข่าวแย่ๆเป็นข่าวหมดเลยนะข่าวไข่เน่ามั้งนะ <laughs> ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปโป๊อะนะพวกเซ็กอะนะ แล้วก็มีอะไร ดารานักร้องฝนกับอะไรนะ ฝนกับแพรวาใช่ไหม ถูกแอบถ่ายในห้องน้ำใช่ไหมคลิปในห้องน้ำออกมาจากไหนครับจากตึกนี้ครับย่านอโศก ตำรวจเขาสืบมาแล้ว กำลังจะตามจับอยู่เนี่ยใช่ไหม ได้ย่านอโศกตึกใครเอาตึกแกมี่ไงเราแม่ไม่มีใครพูด เพราะดารงดารามันเยอะมีทีมงานไปถ่ายอะไรกันเยอะแยะมันก็เข้าไปแอบถ่ายในห้องน้ำอ่ะ แล้วก็เอาไปขายคลิปโอ้เดี๋ยวนี้มันมันสารพัดอ่ะอาชีพอ่ะอาชีพคืออาชีพเถื่อนมันเยอะนะ แล้วคนรุ่นใหม่ในอุตรดิตถ์เยอะไปแล้วมันได้ตังค์ด้วยอ่ะได้ตังค์ด้วยนะฮะ แล้วคนก็ชอบนะฮะเอาที่ลับมาเปิดที่แจ้งก็ชอบนะครับนะ ไม่แน่นะผมอาจจะยุกแอบถ่ายก็ได้ถ้าผมไปเที่ยวเที่ยวไปเที่ยวเพ้อเจ้อเดินทำอะไรเลอะเทอะนะไอ้แถวศูนย์การค้าแถวโรงแรมหรือแถวที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยนะเออก็ต้องต้องระวังเหมือนกันนะ เออพวกนี้มันมันมันเร็วอะแวบเดียวถ่ายปั๊บส่งเลยครับนะ นี่แหละ ทุกสิ่งทุกอย่างครับมันก็อย่าประมาท เราดำเนินชีวิตด้วยความรอบคอบนะฮะ แล้วก็อย่าโลภอย่าหลง อย่าโกรธ นะฮะอย่าไปอิจฉาใครเขา เออไอ้นี่ทำไมมันรวยนี่ทำไมดีมันถึงเวลาเรารวยเราก็รวย ไอ้คนที่เขารวยก็ช่างเขาคนมองข่าวนี่ครับที่บอกโอ้ย ทำโซเชียลไหมออนไลน์รวยกันเยอะแยะถามว่ารวยกี่คนในออนไลน์นะไปดูเหอะ เป็นล้านไม่ใช่เป็นแสนนะเป็นล้านเป็นล้านล้านนะครับนะที่มันออกอยู่อะ รวยไม่ถึงร้อยสองร้อยคนนะครับนะเพราะอะไรครับมันไม่ใช่มันต้องมีดวงด้วย จุดเด่นนะจุดเด่นมีเสน่ห์ตามดวงและทำสินค้าถูกโฉลกจังหวะจังหวะและโอกาสมันหลายๆอย่างประกอบกันนะ แล้วคนนี้มันก็คนรวยรวยไม่นานหรอกคนถ้ารวยตอนหนุ่มสาวนะครับแก่ก็ร่วง อาจจะโดนอะไรขึ้นมาบ้าง ฉะนั้นอย่าไปอิจฉาใครเขา ก็ยินดีกับเขานะครับพี่เตบอกเตือนเขาว่าเนี่ย รู้จักเก็บนะ นะผมจะบอกให้ฟังนะคนหนุ่มสาวยุคนี้นะพวกศิลปินดารานี่นะ เวลาคุณรวยนี่นะครับคุณอย่าไปทำอะไรเลย อย่าไปเอาเงินไปฝากนะครับไปซื้อที่ไว้ หรือซื้อทองไว้ นะฮะดีที่สุด อันนี้เตือนนะครับเพราะผมเองก็พลาดมาแล้วครับนะ เพราะสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ผม หนุ่มๆเหมือนนะตอนหนุ่มๆก็ดูหมอดูหลายหมอดู เขาบอกว่าผมเนี่ย มีที่ดินไม่ได้ เพราะว่าดาวเสาร์มันเป็นอริเป็นอริหมายถึงว่ามีที่ดินก็จะเก็บไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ ผมก็เลยกลัวครับโอ้โหตอนที่มีเงินเยอะตอนดังมนต์รักลูกทุ่งดังดนตรีนะ รับเงินวันละแสนคือจะเอาที่ไหนมี โอ้โหเดือนนึงเป็นล้านสามล้านสองล้านเนี่ย เนี่ย ก็ไปลงทุนทำอะไรเลอะเทอะหมดเลยนะครับ หายหมดหายหมด มันถึงบอกไง ถ้าซื้อเป็นที่ทิ้งไว้นะครับนะ แล้วมันก็ขายยากหน่อยซื้อตรงไหนก็ได้ซื้อเยอะๆจนแล้วพอตอนแก่ว่าโอ้โหอายุมากหน่อยที่มันขึ้นราคาทองมันขึ้นราคา จากที่ผมเป็นหนุ่มนะครับจากทองบาทละสี่ร้อยนะวันนี้สองหมื่นกว่า เกือบสามหมื่นใช่ไหม ใช่ไหมถ้าเราซื้อทองเก็บไว้สักหายหนึ่งนะ <laughs> ก็รวยอ่ะมันทำอะไรเลยนะสบายมากแล้วที่สมัยก่อนเนี่ยตารางวาละสี่ร้อยใช่ไหม บางบางที่ไร่ละห้าร้อยอ่ะโอ้ยไม่มีใครเอาใช่ไหม ผมเองก็ถูกคนมาให้ผมซื้อที่เยอะแยะไม่เอา เพราะเขาบอกว่าผมมีที่ไม่ได้ <laughs> เออตอนหลังนี่ผมมาดูดวงตัวเองผมน่าจะได้นะ เราดูแล้วว่าดาวธาตุดินผมราชาโชค เออพุทธก็ดีนะอยู่ร่วมสุขในกระดุมพระน่าจะดีจากที่ดินนี่แหละ ก็เลยซื้อทิ้งๆไว้ตอนที่ทำแรงงานนี่แหละ มันช้าไปนิดนึงนะถ้าซื้อก่อนตอนเป็นศิลปินนักร้องนะ นักแสดงนะโอ้โห ผมตอนนี้สบายแล้วเป็นราชาที่ดินไปแล้ว <laughs> ฉะนั้นถ้าบอกทำทุกอย่างเนี่ยเรามีดวงเป็นหลัก เรียกเป็นเข็มทิศนำทางนะฮะฉะนั้นโควิดอย่าไปกลัวครับมันจะไปแล้ว เพราะว่าไอ้ดาวราหูที่มันเกิดโควิดเนี่ยมันอยู่ไหนฮะ มันโคจรอยู่ในราศีพฤษภ เหลืออีกหกเดือนครับมันจะออกแล้วมันจะย้ายออกแล้ว โควิดก็จะจางลงครับปีหน้าตั้งแต่เมษาไปแล้วสงกรานต์สงกรานต์ปีหน้าจัดไปเลยครับเอาจัดใหญ่ไปเลยอย่าไปสนใจมันเลยครับนะ คือคนที่มันตายเพราะไอ้ไอ้โควิดแล้วมันมีบุหรี่ผสมด้วยมีเหล้าผสมด้วย เมื่อมันร่างกายไม่แข็งแรงอยู่แล้วนะอ่อนแอ คือผมสังเกตตัวเองอะนะ การนอนเนี่ยเป็นเรื่องหัวใจเลย แล้วก็การออกกำลังกาย นะฮะสองอย่างนี้นะครับทำสม่ำเสมอเป็นประจำ แล้วนอนให้เป็นเวลา อย่าพยายามหาเรื่องอดนอนนะครับ กลางคืนนี่นะพอตกเย็นนะ สองทุ่มไปแล้วเลยครับตัดขาดจากทีวีเลยอย่าไปดูมัน อย่าไปดูคงดูข่าวอะไรตื่นเต้นหรือดูละครเครียดนะฮะหรือว่าละครที่แหมสงสารนางเอกกำลังจะถูกฆ่าพระเอกจะถูกยิงอย่างนี้นะตายไม่ตายนะนะทำให้นอนไม่หลับ นะสบายสบายพอสองทุ่มก็ หลังอาบน้ำเสร็จก็เข้านอนฟังเพลงเบาๆหรือจะให้ดีก็สวดมนต์สักหน่อย นะนั่งทำสมาธิสวดมนต์สักครึ่งชั่วโมงนะ แล้วนอนหลับสบายเวลานอนหลับเนี่ยมันสำคัญมากครับตอนที่หลับลึก ถ้าได้หลับลึกสักสองชั่วโมงนะฮะในแปดชั่วโมงหรือหกชั่วโมงนี่นะฮะ แค่สองชั่วโมงเท่านั้นแหละครับนะฮะ ร่างกายสดชื่นเพราะว่าอะไรครับพอหลับลึกปั๊บสมองมันหลั่งโกรทฮอร์โมนออกมา มันจะฆ่าเชื้อไปทำบำรุงร่างกายส่วนที่มันสึกหรอ ทำให้สดชื่นครับ คุณลองสังเกตถ้าคุณนอนไม่หลับหลับหลับตื่นตื่นนะฮะเอาแค่ไหนครับ แค่หกห้าหกชั่วโมงนะตื่นเช้ามาเบลอนะร่างกายแย่เลยครับนะเนี่ยสมองมันไม่ทำงานนะ ผมก็เลยบอกให้ฟังว่าเนี่ยโควิดอย่าไปกลัวมันเลยครับนะ มันไม่ไม่ใช่ไม่มะเร็งน่ากลัวกว่าครับนะ ก็เลยบอกกล่าวกันไว้นะครับเอากันว่าเรา ตอนนี้สร้างบุญกุศลไว้คุ้มครองดีกว่านะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สี่ เก้า หก สี่นะครับนะฮะ ก็เชิญชวนแล้วครับนะฮะผมก็มีผ้าป่าเหลือไม่กี่กองอ่ะใครจะจองมาก็ใช่ได้นะ หรือจะบริจาคแผ่นหินหยกขาวก็ได้ บริจาคสี่แผ่นผมก็มอบให้เลยครับ ก็บอกน้ำกวนอิมแล้วครับนะฮะ เพื่อเอาไปไป ใส่น้ำแล้วก็สวดมนต์ทำให้เป็นน้ำ เป็นน้ำมนต์น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะ วันนี้ผู้ร่วมบุญมาก็มี เออก็บอกอาจารย์ครับ ผมบุญทรงฉิมพลี คนระยอง มาเป็นเขยวิเศษชัยชาญเอาบ้านเดียวกับผมนี่ ตอนหนุ่ม ตอนนี้ก็เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว ตอนฟังอาจารย์ แรกๆเคยให้อาจารย์ อะไรนะ อ๋อดูชื่อลูกสาว เกษราอาจารย์บอกว่าใช้ได้ ผมก็เลยไม่ได้เปลี่ยน เขาจบวิศวะ ตอนนี้เขาอายุสามสิบเจ็ดแล้ว ส่วนวันนี้ผมโอนมาร่วมทำบุญห้าร้อยบาทครับโอ้ยินดีครับ แบ่งเป็นทำบุญธรรมสถานสี่ร้อยบาท และทำบุญสุขาหนึ่งร้อยบาทครับสาธุครับ แล้วตอนนี้เขาอยู่ไหนแล้วครับคุณบุญทรงชิมพลีนะฮะ ยังยังอยู่วิเศษชัยชาญแล้วมาอยู่กรุงเทพนะอยู่กับลูกหรือเปล่า มาเลยวันหลังจะพาไปเที่ยว ไปเที่ยวเกาะ เกาะอุทัย เกาะสวรรค์อ่ะเกาะสวรรค์อุทัยชัยนาทเลยนะ แล้วก็คุณพรพิพัฒน์ สังวงศา ขอร่วม สะสมบุญ วันพระแรกของเดือนนี้นะครับ เลื่อนมาเป็นกลางเดือนเพราะว่าใกล้กับวันคล้ายวันเกิด วันพุธวันนี้ วันที่ยี่สิบสองกันยายนนี่แหละครับจำนวนหนึ่งร้อยบาทครับสาธุครับยินดีในบุญกับวันเกิดคุณนะครับ คุณ วิรินวงศ์ โอนมาร่วมทำบุญแผ่นหินหยกขาวห้าแผ่นนะครับ เป็นเงิน สองพันห้าร้อย บาท ถวายให้กับพระแม่กวนอิม พร้อมรับกระบอกน้ำกวนอิมหนึ่งกระบอก ส่วนชื่อให้สลัก บนแผ่นหิน ตามนี้ครับ มีคุณพ่อ นายวิทยา พงอาจิน คุณแม่นางวนิชยา พงอาจิน นางสาว วิรินวงศ์พงอาจิน นายวินยูพงอาจิน อันนี้น้องชายคนกลาง แล้วก็นายวทัญยู พงอาจิน น้องชายคนเล็ก สาธุครับยินดีในบุญนะครับ นางสาวอลิสาแซ่อึ้ง ขอร่วมสะสมบุญวันพระสองร้อยบาทค่ะสาธุครับ นายบุญยศนางสาว อังวรา ตั้งกิจ ชาวริต ขอร่วมทำบุญสร้างธรรมสถาน และทุกๆบุญที่สร้างห้าร้อยบาทครับสาธุครับ แล้วก็คุณ พงทั้งครอบครัวคุณชรอ จันหอม ขอร่วมทอดผ้าป่าสร้างสุขาปลดทุกข์ หนึ่งพันบาทครับสาธุครับ คุณอภิชากัญญากร ชุนหะนพฤทธิ์ ขอร่วมทำบุญสร้างองค์เจ้าแม่กวนอิม สองร้อยบาทครับสาธุครับ คุณบุญมี เอ่อเปียกลับ ขอร่วมทำบุญแผ่นหินหยกขาวสองแผ่นนะครับ เป็นเงิน หนึ่งพัน บาท สลักชื่อให้พ่อนายประดับ เปียกลับ หนึ่งแผ่น และแม่ อุบล เปียกลับหนึ่งแผ่น ก่อนนะครับ ส่วนผมกับ ส่วนผมกับแฟน เอาไว้ทำภายหลังครับโอ้สาธุครับ ยินดีในบุญนะครับก็คนเราเนี่ยทำไปเถอะทำให้พ่อให้แม่นี่นะฮะดี นะครับท่านจะได้สุขภาพแข็งแรงถ้ายัง ยังอยู่นะฮะถ้าล่วงลับไปแล้วท่านจะได้ไปสู่ ภพที่ดีนะฮะสบายสบาย แล้วว่ามีบุญแล้วมีบุญส่งไปให้ ก็เลยขออนุโมทนาสาธุยินดีกับทุกท่านในบุญที่ได้ร่วมกันทำมานะครับ ที่สนับสนุนโครงการพุทธเกษตรธรรมสถาน ท่านที่เกิดวันนี้เดือนนี้และทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนบุญขอให้อายุมั่นขวัญยืนสุขภาพแข็งแรง ไร้โรคปลอดภัยจาก ห่างไกลโควิดนะครับ และห่างไกลพยันตรายทั้งปวง ชีวิตมีความสุขความเจริญเฮงเฮงเฮง ร่ำรวยร่ำรวยคิดทำสิ่งใดให้สม หวังทุกประการเถอะนะครับ ท่านที่ล่วงลับไปแล้วขอให้ไปสู่ยังแดน สัมปรายภพคติภูมินะครับ
คุณเลิฟมีสวัสดีครับอาจารย์
ครับ
คุณพรบุภาสวัสดีค่ะ คุณประพลสวัสดีครับอาจารย์ที่นับถือ
ครับ
คุณทวินสวัสดีครับอาจารย์
ขอบคุณครับ
ยินดีในบุญครับ
ขอบคุณครับ
คุณบรรณวิทยาสวัสดีครับอาจารย์
ครับ
คุณแบ็คพิกสวัสดีค่ะ การ์ดอย่าตกค่ะเราจะรอด
เราตัวเองต้องดูแลตัวเองนะไม่ต้องห่วงครับแล้วก็จะไปได้สบาย
คุณทอสสวัสดีครับ คุณนิพนธ์สวัสดีเช้าวันอันสดใสครับท่านโหราจารย์ราษฎรอาวุโสเก่งกาจ
ครับ
ตายเพราะโควิดสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ
ครับ
คุณรุจิการ แต่การใช้ชีวิตอย่างมีสติไม่ประมาทยังจำเป็นตลอดไปนะคะ
ใช่มันจำเป็นทุกคนนั่นแหละครับนะฮะอย่าอย่าอย่าประมาทนะครับอย่าประมาท
คุณแมน สวัสดีมีชัยครับท่าน คุณสุรัตน์ อัมพรค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณครับ
และทีมงานทุกๆคนค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณธัญญาสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
นางสาวกรกฎพรหม สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
คุณกัญชริน สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับ
ให้ความรู้ทุกวันขอบพระคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณครับก็นำแล้วครับผมมีอะไรที่นึกได้นะฮะแล้วก็ เอามาคุยกันแล้วครับ มันมีประโยชน์อะ ถ้าเก็บกับผมไว้มันก็ไม่มีประโยชน์แล้วครับนะเรารู้คนอื่นต้องรู้ นะฮะไม่ใช่ว่าผมรู้แล้วคนอื่นไม่รู้มันก็อยู่ไม่ได้ครับ นะฮะบางคนก็ดีงี้นะ ถ้าถ้าเขารู้โลกรู้นะ <laughs> คือหมายความว่าเดี๋ยวนี้ทุกอย่างเนี่ย มันไปทั่วโลกหมดแล้วครับ ก็ดีครับนะฮะคนเราเรียนรู้ไว้ ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะ คือพยายามเพิ่มรอยหยักในสมองให้เยอะๆนะ คือการเรียนรู้เนี่ยมันดีนะ เวลาเราแก่เรายังจำได้นี่นะ เวลาเราเราเรามรณภาพตายเราจะไปเกิดในภพใหม่นะมันนำความรู้ไปด้วยครับอยู่ในดาว อยู่ในสมอง แล้วว่าทำไมเด็กไม่เกิดมาฉลาดครับเพราะว่าชาติก่อนเขาฉลาด นะเขาเรียนรู้เยอะ แล้วคนที่ไม่เกิดมาชาตินี้มันโง่อ้าวเพราะชาติก่อนไม่เรียนมันขี้เกียจเรียน <laughs> มันไม่ศึกษาอะไรไว้ในสมองเลยครับเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับนะ ผมต้องบอกว่า พอดูดวงแล้วเลยรู้อ่ะเลยรู้อ่ะนะฮะก็เลยเอาคุยกันนะครับนะอ่าวันนี้ขอทุกท่านโชคดีครับแคล้วคลาดปลอดภัย ไร้โรคาพยาธิเบียดเบียนนะครับสวัสดีครับ